บ้านบ่าวเทิด พี่น้องเอ้ย กินสองคน มันกับบ่เบิดแล้วบักหลายๆ
อ่ะประตูไว้ได้ไหม
อัดประตูบ่บด
หมดแล้วคอยขึ้นแล้วก้อนจะมา
ขึ้นไหมจ้ะคอยทาอัดนี่
บาท โอเคเด้อ
โอ้ เพิ่นเว้าบ่ให้กินข้าวหม้อได้เพิ่นเว้า ย่านเป็นหยังบ่
กินชา
บอส
จะขึ้นมาได้
บ่ได้ขึ้นหนาสิอัดประตูไว้เดี๋ยวนี้นะล็อกพร้อมเลยนี่
ทำไมกินข้าวหม้อนะด่ามันจะหมเปื้อนลายอัน
มันแม่
จะจะมาเพื่อนนายอัน
ไม่ใช่
เกรงใจแล้วบ่าวเทิดอันนี้
หอมห่วยห่วย
บ่ได้ว่าบ่ได้ให้เกรงใจเอิ้นตามมารยาทคือได
อ๋อต้องมีแฮง มีแฮงแท้นี่
ขึ้นมาขึ้นมา
มีแฮงแท้แต่กินกับอิ่ม
โอ้ยว่าจะบุขึ้น
บ่นี่เป็นคนบ่ดี
ห้อยๆ
ผัดเอิ้นน้ำน้ำ
เอิ้นน้ำน้ำอดบ่ได้บ่เจ้ากะ
โคตรบ่ได้
ว่าสิบ่ขึ้นไปโพดวะ
บ่ได้
โทษแล้วมันสิเสียน้ำใจไอ้เทิดมา
ว้า
เสียเสียเสียเบิ่งหากล้องไว้ก่อน
สวัสดีเด้อพี่น้อง
สบายดีสบายดีเอาไป
เอาแพทย์ก็เตรียมขึ้นหมดเลยนะ
เดี๋ยวว่าสิบ่ขึ้นกันเอิ้นน้ำน้ำอยู่ได้
เลยอดบ่ได้
บ่หน่อยเดียวนึง
เออ
เจ้าบ่ต้องเกรงใจบ้านนั้นดอกหน่อยเดียวนึง
หน้าหน้าตาหน่อยเดียวนึงนะ
หน่อยเดียวบ่ได้หลาย
นี่
เพิ่นต้มเจ็ดแปดห่อหนึง
ไปเทิน ทื่นเข่าใส่
มีข่าวไว้เด้ออยู่นี่
ได้หนึ่งเข้าหนึ่งแต่มาชื่นพุ่นมาคืนนี้
มามา
อันนี้กินตามมารยาทที่ไหนพี่น้องเลย
กับบริยากลงมันวะ
คือบ่ได้ย้ายคอยกินข้าวมาแล้วได้
เอ้ ย
ไอ้ชาติเอ้ยมากิน
งาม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 
กินตามมารยาทก็ดีแล้วผู้บ่เทิดเราแฮงเอิ้นดุ
ขอจองหนึ่ง
จวด
น้ำจองที่สอง
มันกระแดงน้อยเด้อเนาะ
เข้าบ่
มันลมพัดเด้
มาแม่พี่น้องเรา
ไปไป เอาจวดจวด
หรือบ่มีมารยาทบ่
โอ้อันนี้มาแต่ใส่วะ บอก
มันแม่
เจ้า
กับไฟเฮ็ดใส่ข่อยแล้ว
เจ้า
มันเดินเทิดเอิ้นอีกแล้ว
เจ้าเพื่อนนี่นะ
มาได้
เอาเอากิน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 
เจ้าเพื่อนนี่นะข่อย
กินกินมาได้กินกิน
บ่ได้เฮ็ดนะใส่ให้ข่อยได้เลย ก็บ่ได้เฮ็ดกะ
เอาวางไว้กันมาบ่
กินมากินมา
บ่แล้วขึ้นบ่ได้เด้เต็มแล้วอยู่นี่เด้
เป็นนั่งได้สันนี้นะ
อ้าโธ่
มาแล้วเนาะ
เต็ม เต็มบัดนี่
เต็มเนาะ
ตัวแผ่นนะ
เต็มห้องบ่เทิด
มามาคำไพ
เป็นอะไร
สีหนุ่มรอเลย
มาได้ไหม
ม่วงแบนแน่นี่
มาจากไหนอีก
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง
ห้อง ห้องอบุรี
สบายดี
เนาะพอต้องแพทย์
นี่ยังคอยนั่งอยู่พี่ใช่คอยรีบได้
เอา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 ขึ้นมาเอา เอาแผ่นเดี๋ยวสิ
เอาถ่ายกินน้ำลังก็ได้ข่อยนะ
ล้างถ้วยให้แล้ว
กับล้างถ้วยเพราะ
น้อยเถิด
เนาะพอน้องแผนมันเข้าบ่ได้ดิ
เออ
ถ้าล้างถ้วยข่อยบ่มีปัญหาหยังดอก มีซื่อ
เดี๋ยวพอแผดชิมเบิ่ง
ไม่ชื่อแล้ว
สองจองพ่อพอแผนนะเจ้าจะชิมหลายได้
ลองไป
ตักมันคานล้างถ้วยให้เพียงนั้นน่ะ
ยันอิ่มนะ <laughs>
ซีมเด้ห่วยเสียมารยาท
ชิมหลายอิ่มนะ
นี่พอแผดนะพี่น้องให้พอแผดกิน ตักลิ้นเลย คือตักกินบ่
แม่ม
คือคนรวยเองบ่แผดนะ
ชิม
ไม่ยัง
ตักแบบนั้นหรือคนรวยเนาะ
อืม
ตักน้อยๆนะ
รวยเขากินคำน้อยแล้วกินอิ่มทำอิ่มและหาช้ำนะ
อืม
อิ่มแล้ว
บ่รวยบ่เลี้ยวมันดอกสติบ่
อันได้อิ่มแล้ว แล้วก็หาแนว
บ่รวยบ่เลี้ยวดอกสติ ทำได้ไง
เนี่ยหาแนวมันเสร็จปากเขาได้
เดี๋ยวเอาช่วงคนละช่วงนะ
เชื่อเชื่อแล้วเสร็จ
นะเอาช่วงน้อยนะไม่เราเช็ดนะ
บ่เว้าพื้น เว้าพื้นจะจะเว้า
เฮ้ย
แต่ที่สู้เลย
เออว่าจะให้เอาเชิดเอาช่วงชนิดเรามาให้พ่อแพทย์เช็ด
ว้าวไปอยู่หันน้อยเด้อเนาะ
ให้ปล่อยปลานะ
ไอ้เธอ
แม่นบ่ไอ้เธอ
คักคักคักพี่น้องเลย
ตีชวด
ซีมก่อนหน่อยหนึง
เอาแล้ว
บ่บอดว่าเนี่ยน่ะ
เว้าเป็นจาม คือว่าชวดๆเฉียดเนาะ
โอ้ย
สร้างว่าวเนาะ
ช่างว่าว
เออ เว้าแล้วนะ
คือว่าสวดมนต์สวดมนต์
เพิ่นอยากสวดมนต์ข้ามปี
ธรรมะแท้
มันทันฮอด
เพียง เพียง
ผม
เที่ยงแล้วมา
เดี๋ยวได้
ฮะ เขียง
ฮะ
ยังกว่าแล้ว
บทันแล้วนี่
มาทันยัง
บ่ทันไทย
บ่ทันสิบสองโมง
เออบ่ายโมงนะ
มันเที่ยงกว่า
แม่นละ ทันอยู่
ไปใส่ เมื่อเนาะ
สิไปงาน อันนั้น งานขาวดำ
สงสการ
อยู่ แม่
บ้านเมียของบ่าววัด
อืม
งานขาวดำ
แม่น กินก็มีแล้วจะไปเนาะ
อืมแผดอิ่ม
อิ่มแหละ
แผด
มันบ่เบิดได้ มาเข้าไป
จิ้มจิ้มพอแผดจิ้มมึง
มาอิ่มเนาะ
อิ่มเลย ซิม ซิมซื่อบ่แม่นกินแล้ว
เอาเธอล่างหรือบอกพี่เนี่ย
อ่าโต หมักพริกรุ่นบาวบอสนั่นบ่ได้ย่ำสดแท้เป็นอันนั้นเลย
เอาเข้าไปบอกเข้าไป
คักแท้นี่บาวบอส
ไอ้บอสน่ะ
สังกะสีหลักบึ้ม
อันนั้น
อืม เป็นจังได๋บ่เถิด
บ่อน้ำมากิน
แซ่บอยู่บ่
หรือว่าไปเอาน้ำมากินบ่
นี่แหละอยู่รถบ่
เพิ่นบ่ได้เอารถจักรมาแหละบ่มีเด้
เป็น
แต่บ่ได้เย็นได้
โอ้กินก็ได้
เด้นี่เด้
บ่ได้บ่ได้ล็อก
เด้เนี่ย
มันอยากไปกินรถ
น้ำบ่เย็นกะ
เอาบ่
ตุกใหญ่ฮะ
นี่นี่น้ำเทิดก็คืออันนี้
ขึ้นรถบ่
เออเออเออนี่
ขึ้นรถแล้วจะกิน
เออนี่จะซ้ำกันให้แล้วน้ำบ่ได้เย็น
นี่มีอยู่
ขอชิมก่อน
กินบ่ได้บ่น้ำบ้าน
บ่แม่นว่าไอ้บอลเอาน้ำเย็นมาดิ เก่าเรามักเอามา
เออ
มาเถื่อเลี้ยว
วานนี่เขาเห็นตั้งในขุดเตียงนี้
มื้อวานนี่ก็
มันหึงแล้วเนาะมาแต่เช้าเนาะใจเย็นแล้ว
มาในเตียงอันนี้
มื้อวานนี่บ่ได้เอามา
น้ำค่อยเอามาว่านี่แหละค่อยบ่ได้เอามือกระตุกมัน
แม่น
นะ
เอาให้เทิดเลยเนาะไอ้เทิด
ให้บ่เทิดไปกิน
ไปเอาเธอเอาไปใช้กุ้ง
แม่นบ่ไอ้เทิด
เนี่ยมาหายน้ เจ้าก็บ่เห็นกับดากุ้งของบ่มีบ่
ไปให้ไอ้เทิดไว้ให้น้ำดิ
ำมีแล้วกุ้งเลยนะ
มึงจะตั้งให้นี่
พอแล้วอืม
มีหอดป่าคนนั้นบ่อนอยู่ตัวใหญ่ก็มีอยู่
พอพอ
ยัน
ยกเลย
บ่แล้วจงไว้ขอสิซีมจองเดียวนะ
อืม
ขอโทษขออภัยเด้อผู้ที่บ่กินมี
ไผบ่กินมีนะ
เราคือกินนิบเนี่ยบ่
<laughs> บ่มีหรอวะไผบ่กินมี
มีแล้ว
มีอยู่บ่
ไอ้กับไพ่อยู่กับไอ้เธอสำคัญบ่ปะเนี่ย
บ่เทิดเราสิไปหายิงนกจัก พยายามนะบ่มื้อนี้บ่เทิด ถือบ่ นกเขาตัวเดียวนั่นเนาะ
เออ เอาไปบ้านเมียแบบว่าไปเยี่ยมเมืองน้องเทพเลยเนาะว่าโอมานี่
ขาออกมาหมดแล้ว
นะ พาไปแว่น้องเทพ ทางเข้าอยู่แล้ว
ทางเข้าใจ บ้านผม
แม่ ลงนิ้ว
อืม
อิ่มแล้ว
ยังดอกไว้จับ เจ้าอยู่ตรงนิ้ว
แม่
ข่อยพอได้
ผมพอได้แล้วมันเบิดอ่ะ
เจ้าหู้บ่บ้านตรงนี้ก็ได้
โอ้
เออเออ
ผักลงมึงแง้วเข้าไปหัน
แม่นแม่น
เครือข่ายเนาะไอ้เถิดบ่ฮู้จะได้เครือข่าย อ่า
การข้าวต้องให้หยับหย่ำโชว์แหวนหน่อย
คือแซ่บบ่บ่บ่
อ่า
เสียบแหง
โอ้ แท้ของแท้
ของแท้
รถมา
อืมเจ้า
เอาละ
ลมแห้งสังสีบรึมบรึมนี่
อืมแมงมากกินแมงจำโจ๊ะนี่
ไอ้เธอนอนกลางคืนบ่ได้หนาววะวันนี้
นะ
อืม
อุ่นเนาะลมเข้าบ่ได้เด้ทางข้างล่างข้าง
เออเลย
บน
แมงมาก
เดินหานี่ยันแต่ฮ้อนฮ้อนอีกเนาะเดินหาเนาะ
แมงจำโจ๊ะ
บ่ฮ้อนดอก
ฮ้อนก็นอนอยู่เตียงลุ่ม
นอนเถอะพักผ่อนนอนเถอะเนาะ
ผักโทษ
นี่
น้ำแรงโย
เออ
น้ำห้อน พันละหน้าใหม่แล้ว
แมน
เพราะหมอไอ้เถิดบ่อิ่มใช่ไหมจัก
ดีดี
งานไอ้เถิดเบิดแล้ว
ไผ่ขี้ยามันยังเต็มถ้วยยากเนาะเธอ กินเห็นเบิดเนี่ย กินมันเบิดซื่อๆได้เราบ่ได้อยากจะดี เบิ่งสิลงนี่ โอ้ยพระเจ้าเลย
มาตันบ่ข้างใน
อ่ะเอา
ฮะ
ขอแนวบ่กินอยู่ลุ่มเลยหนึ่งแป้นหนึ่งกว้าง
เอาเดี๋ยวเขาแผดกันย้ำมาตั้งก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดลมพัดวีวี
ไปทำกันบ่
บ่ได้ไป
หืม
ข่อยบ่ได้ไป
บ่มันจะพอแพ้
พอแพทย์ก็ยันบ่ได้ไปรถจักรรถใหญ่เนาะผู้หนึงก็รถใหญ่ผู้หนึงก็รถจักร
เอารถใหญ่คือรถจักรเลย
บ่แล้วมันก็ผิดกฎระเบียบแล้วบ่
เอารถจักรคือรถใหญ่ไปหรือวะ
ตัดเนาะ
บ่ฮู้นำเพิ่น
ไปไม่ได้บ่
ตัดน้องรถแล้วที่อ่ะ
สิบเอ็ดนาทีสี่สิบ
เอารถใหญ่คือรถจักรเอารถจักรคือรถใหญ่บ่แม่นเนาะ
พอน้องแผนจะไปน้ำเพิ่นน้ำบ่บอดบ่พอเทิดจะหาผู้รู้จักขึ้นช่อยเพิ่นเว้านะเพิ่นไป
อ่าไม่ได้เนาะ
อ่า
โอ้ย
คนบ้านนอกไอ้เทิดอย่าลืมมอดได้เทิดได้ไฟนี่
อ่า
อย่ามันลามบ่
อย่ามันปิวอย่ามันลามใส่พื้น
ไก่ ทำไก่กองพื้นนั่นเนาะ
นี่พื้นคือใหม่ได้
คือห้ามก็ได้เนาะ
ได้ไอ้เทิดเลยห้ำเอาปวกเอายังอะไร
หำคันว่าบ่มี
เจ้าเห็นอยู่บ่ปวกไหนเทิด
หำก็เอาปวก
เห็น
มีหลายอยู่เนาะ
ไอ้ใช้ไปไปเอาไป
แถว
เอามาเกลือลงมึงไป
แถวห้วยแถวเหี่ยวนี่
เกลือลงมึง
นี่ งัวลงมากินแต่ละมื้อก็จากเบิดแล้วน้ำนะ
มันออกบ่
เพื่อฮอดเดือนห้านะ
ออกบ่
มีผู้รักกระแจรถคอยนะ
ฮะ
มาเอามา
ไผสิลักกระแจวีโว่เนาะ
โอ้ยไอ้นี่ว่าไปตัวนี้
รีบลงมา
จบไปสั่ง
เนาะบ่าเถิดกระแจวีโว่ไผสิกล้าเอาเนาะ
เอ้ย
มีหยังไปลงไว้ในใสลงไว้ในใสเอ้า
ปวด
ปวดปวดเลย
นี่
โอ้
เฮ้ยอยากอยากเอากระแจวีโว่เดี๋ยวนี้นะ
ย ว่าธรรมดา
ลึกอีนี่นะ
เชื่อมันกระแจรถใหญ่
ไปเก็บ
แล้วก็
เก็บเอาได้ใช้พอแผ่นนะ
ไปเก็บเอานะฮะที่นี่
เก็บเอาไปช่าง
เอ อ
บ่าววัด
กระแจรถวีโว่บาบอสเฮีย
เอ้า
แม่น
ผมหันก่อนคือได้หลายนาทีแล้ว
เมื่อแหละ
เป็นสิเมื่อปลาเจ้าเด้อได้
วะ
เพิ่นสิเมื่อได
มาไว้แท้
ผมว่าผมหันก่อนคือได้หลายนาทีแล้ว
เปิดหมูหูคือกัน
บ่ฮู้ได้
เจ้าไปช่วงสการพี่น้องบ่
แม่นโดยโดย
เสีย
เออ
พี่น้อง เห็นแล้ว
ยังไม่เห็นก็โลดอยู่
กระแจวีโวเฮีย
เฮียช่างค่อยรับโพสเอา
ดีทอมันเฮียไก แม่นบ่พอแพทย์
ไข่สิรักจักเทื่อมันเหี่ยหมูเก็บ
นาน
นี่
ไว้ให้
ฮู้บ่สาเหตุที่พี่พูดนั่นเนี่ยนอนมาถ่ายเอากันแล้วก็เว้ากันไม่นี่แหละไปเมื่อ
เอาซะ
มันเหี่ยข่อยเก็บไว้ให้ขอบใจข่อยได้ไหม
เอาขอบใจหลายๆเด้อพ่อลูกแพทย์ขอให้เจ้าให้เฮงให้มานได้
ไปเมื่อจะบ่เมื่อวะ
สา
ให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแฮง
สิได้ว่ามีบุญมีศีลอยู่บ้านนะเมื่อซอยเพิ่นนึกว่า
เพราะข่อยกับสิได้กลับคือกัน
ความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีเด้อพ่อลูกแพทย์เด้อ
ครับได้เทิดมาดีเด้อ
สาธุบอกว่าคือการเดินทางปลอดภัยเด้อ
ขอบใจละลาย
คือการคือการอยู่ดีมีแฮง
โดย บ่บดมา
ไอ้เทิดกลับก่อนเด้อจ้าจ้า
มาไวเมืองง่ายแท้นี่
ไปเถิดเอาปวกมาเกลือแล้วมึงไป เอาเกลือปวกมาเกลือแล้วมึง จะได้กลับคือกันแล้วพอแพ้กันนะพี่น้องไอ้เนาะ
ไปหาปวกวันนี้
เอาปวกไอ้เถิดคุดไว้เหรอบ่
ตานี่แหละยาว
โอ้ยเถิด
มาให้เกิบฮะ
เอา
เกิบเบา
เปลี่ยนกันหรือเปล่านี่
บาบอส
เปลี่ยนกันหรือเปล่าเกิบนะ
บาบอสเกิบเปลี่ยนกันเลยบ่กับของประเทศนะ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ไป
ว้าโตเผาแห้งลืมหมดเกิบเดี๋ยวนี้นะ พลึกดีนี่ฮะ
ไอ้ ลงเกิดไปเทิดนะ
เปลี่ยนเลยแล้วเป็นไง
ลืมหมดเกิบ
ฮะ
เปลี่ยนเลยรถไฮโบเทิร์นนี่
โอ้ย
เป็นได้คือลืมเกิบมานะ
หมดแล้วลงวัดลงเฮือนนะเทิดมาซบเกิดไปเทิด
ชอบลงเลย
เลยสิเมื่อเลยเดี๋ยวพอหันนะคันเทิดบ่อื่นนะ คันเทิดบ่ลงมาแต่เฮือนใหม่นี่ยันเมื่อเลยขอว่าเนาะ
ลืมเนาะ
ยันมือเลยอยู่เนาะ
โอ
ลืมเด้
ดีทอบ่เทิดเราจะไปเอาปวกพี่น้องเลย ก็สั้นแหละ โยถือเกิบบ่เทิดเมื่อ
เปลี่ยนเลยแล้วเฮาก็ได้
เปลี่ยนเอาเลยแล้วเนาะ
เราได้เกิดใหม่แล้ว
อืม ไปเอาปวก คือเอากระเป๋าไปใช่นะบ่เทิด
เอาถือเอาแล้วบัว
จะได้
ไปได้
เด้อผมกลับพร้อมกันบ่
ไปครับ
โอ้ยเอารถขึ้นรถสัก
ห้องบ่เทิดห้องบ่เทิดมาหารถขึ้นจ้ะ หลายคนหาม มันจะเบา
บ่บ่บ่ไอ้เถิดไปรถเอาปวกรถจ้าน่ะเขาจะถ่ายเกินปากให้จอกมาวัดซื่อ
แน่ บ่เทิดไปไปหาปวกพี่น้องผู้ หาปวกมาเกลือปลา เพราะว่าได้ปลามาปล่อยแล้วยังไม่ได้เกลือพี่น้องเลย บัดนี้ก็รับไป หาปวกไปขุดเอาปวกผู้ใดผู้ ปลาผู้ใดภาคปลาบงผู้ ปลาดุก สามร้อยสิบเจ็ดโตพอน้องแผดซื้อมาให้บ่เทิด ยันแต่น้ำนี่แหละบ่กุ้ม น้ำก็ยังหลายอยู่แต่ตื้นพี่น้องไว้บ่เลิก ประมาณวางห้าหกสิบ ประมาณหกเจ็ดสิบเซนนี่นะอันเรื่องลึก ระหว่างหน้าดินขึ้นมาหาน้ำนะก้าว่านี่เพราะว่าตอนนั้น ยามฝนก็ลงไปก็ประมาณเพียงแอว กายแอวขึ้นนิดนึง ผู้พอเทิดไปเลยดิบๆไปผู้ เห็น แต่ อันนั้นหุ่นนะพี่น้องเลย ไกลๆผู้แหละผู้ นี่พี่น้องเลย ผู้ ห้องน้ำเราก็บ่ได้ค่อยใช้นะเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่น่าจะมินนะทางงานป้าเพิ่นเคลื่อนข้างบ้านว่าห้องน้ำบ่เทิดนี่มิน แล้วข่าวท่าใช้ยังบ่ฮอดฮอดซาวเทื่อช่างบ่จักพี่น้องตั้งแต่เฮ็ดมานี่ ก็มันนี่หลังจากเฮ็ดแล้วบ่โดนเราก็ไปเกี่ยวข้าวไปตัดข้าว แล้วก็ปลูกอ้อยปลูกอ้อยแล้วหากนมา บ่ทันพอฮอด อาทิตย์ช้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ่าโตพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ได้นาทีพอสมควรทางใดก็ฝาก เป็นกำลังใจให้คือเก่าคือเดิมนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยใน เอฟ ซี บัดจุคูทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกท่านจงอยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจร่ำรวยเงินคำตลอดปีตลอดไปปีใหม่ก็ใกล้เข้ามาปีเก่าก็อีกบ่โดนก็ จะ ยับเยินเคลื่อนไปพี่น้องเอ้ย ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคน อายุมั่นขวัญยืนเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี